ครับสวัสดีนะครับท่านสาธุชนผู้มีใจบุญใจกุศลทุกท่าน นะครับที่ได้มาร่วมกันฟัง ก็ในค่ำคืนนี้เป็นการสวด อภิธรรมในงานมหากุศลเก็บศพไร้ญาติล้างป่าช้าครั้งที่ห้าของมูลนิธิสว่างพรกุศลจังหวัดระยองในค่ำคืนวันที่ ยี่สิบหก มีนาคมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับในค่ำคืนนี้นะครับมีคณะเจ้าภาพดังรายนามดังต่อไปนี้ครับ ชุดที่หนึ่งนะครับคณะเจ้าภาพของคุณพริตาธนา วัชระวรดิตนะครับชุดที่สองนะครับ คณะเจ้าภาพของคุณนิ่มนวลถนอมบุญคุณสุภวิทย์ศิลาหลักคุณพานุเทพ คุณกันตภพ คุณชัชนาถศรีแรงนะครับ ชุดที่สามนะครับเป็นคณะเจ้าภาพของคุณอรุณี ชมสลานนท์ เจตะกำนันรังสรรค์อินทโชติคุณเรนู รัตนสมบูรณ์ ชุดที่สี่นะครับเป็นคณะเจ้าภาพของคุณสัจจาคุณวิริยะคุณ ปัทมาพร อุทัยชลานนท์ ชุดที่ห้านะครับคุณสมหมายคุณนันทวัฒน์ เพ่งอินคุณจิดาภาเติ้งคุณพิญญาพัฒน์ชมภูแสงคุณระดา รัชดา ฟักสีม่วงคุณกมลวรรณวัฒนพิมล นะครับชุดที่สี่นะครับคุณสัจจาคุณวิริยะคุณ ปัทมาพรอุทัยชลานนท์นะครับชุดที่ห้าคุณสมหมายคุณ นันทวัฒน์ เพ่งอินคุณจินดาเติ้งคุณพิญญาพัฒน์ชมภูแสงคุณ รัชดาฟักสีทองคุณกมลวรรณ วัฒนพิมลนะครับชุดที่หกคุณสุภาวดีเด่นอัจฉริยะศักดิ์ชุดที่เจ็ดนะครับคุณธรรมสอนคุณจุฑาทิพย์ จันสุริยกุลนะครับชุดที่แปดคุณวันลบสายโยธาคุณพรหมจิต เชียงหลิวนะครับชุดที่เก้านะครับทีมงานติ๊กต็อก ธานอสคุณอมรทิพย์โตถาวรคุณณัฐพัฒน์ รัตนประเสริฐและคุณ ธนเมธ วุฒิโชติวรพัฒน์นะครับ ต้องในนามของมูลที่สว่างพรกุศลต้องกราบขอบพระคุณ นะครับ ท่านเจ้าภาพในทุกๆชุดด้วยนะครับและ มูลที่นะครับสว่างเที่ยงทางธรรมสถานนะครับขอกราบขอบพระคุณนะครับในนามของคณะกรรมการมูลที่สว่างพรกุศลต้องขอกราบขอบพระคุณและอนุโมทนาบุญกับทุกท่านในหน้าที่นี้ด้วยนะครับและในช่วงนี้นะครับพระคุณเจ้าที่ทางมูลที่สว่างพรกุศลนั้นได้กราบอาราธนานิมนต์มาจากวัดป่าประดู่พระอารามหลวงนะครับในลำดับต่อไปนี้ผมจะได้ค่อยขอเรียนเชิญแขกผู้มีเกียรติจำนวนสามท่าน ขึ้นมานะครับเปิดสวิตช์ไฟเพื่อเป็นการบูชาพระรัตนตรัยนะครับที่โต๊ะหมู่บูชา ท่านที่หนึ่งนะครับขอเรียนเชิญ ท่านบำรุงล้อเจริญวัฒนชัย นะครับประธานมูลที่สว่างเที่ยงธรรมธรรมสถานอรัญญประเทศนะครับขอเรียนเชิญท่านครับ
สุดยอดเลย
ครับขอขอบขอบพระคุณนะครับท่านประธานนะครับท่านบำรุงและล้อเจริญวัฒนชัยนะครับประธานมูลที่สว่างเที่ยงธรรมธรรมสถานนะครับอรัญญประเทศ ท่านที่สองนะครับขอเรียนเชิญคุณชูชาติ เจรุวันนะครับ เปิดสวิตช์ไฟที่ โต๊ะพระธรรมครับขอเรียนเชิญครับท่าน นะครับและท่านที่สามนะครับ เรียนเชิญท่านเพื่อจะได้จุดธูปที่กระถางธูปของโกหุนนะครับ คือเรียนเชิญท่านเจษฎาจันจิระโกวิทครับขอเรียนเชิญครับ ครับเมื่อท่านประธานในพิธีได้จุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัย เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับในลำดับต่อไปขอเรียนเชิญทุกท่านได้ตั้งใจ กราบพระไหว้พระบูชาพระโดยพร้อมเพรียงกันครับ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควา พุทธังภควันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภควตาธัมโม ธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สังฆังนามามิ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 อิมินาสกาเลนะ พุทธังปูเชมะ อิมินาสกาเลนะ ธัมมังปูเชมะ อิมินาสกาเลนะ สังฆังปูเชมะ พุทธบูชา ธัมมบูชา สังฆบูชา ปฏิปฏิบูชายะ ในลำดับต่อไปขอเชิญทุกท่านได้ตั้งใจกล่าวคำอาราธนาศีลและรับศีลกันตามลำดับครับ มะยังพันเตวิสุงวิสุงรักขณทายะ ติสรเนนะสหปัญจศีลานิยาจามะ ทุติยัมปิมวิสุงวิสุงรักขณทายะ ติสรเนนะสหปัญจศีลานิยาจามะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม
ตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
ธัมสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ปาณาติปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
ปาณาติปาตาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อทินนาทานา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อทินนาทานาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมตุมิจาจารา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจาราเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌะปมาทัฏฐานา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌะปมาทัฏฐานา เวละมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อิมานิปัญจสิกขาปทานิสีเรนะสุขติยันติ
สาธุ
สีเรนะโภคสัมปทาสีเรนะนิพุติยันติ
สาธุ สาธุ
ตัตมาสีลังวิโส ทะเย
อามะพันเต พรหมาจโรกาธิปติสัมปติกัตอัญชรีอันทิวรังอายาจาทะ สันทิตะสตาพระชกชาติกาเทเสตุธัมมัง อนุกัมปิมังปะชัง
นะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุท ธัสสะนะโม ตัสสะธัมมาอะกุศล ธัมมาอัมพยังคตา ธัมมาคตเม ธัมมา ยัสมิงสมัยเย กามาวัตรังกุตล จินตังอุปานังโห ติ มานันตตะ กตังญาณสัมปโยนตะโรปรามนังวาสันตระ มนังวากันตารมนังวา รสารมนังวังกุณธรปรมนังวาธรรม รมนัง วายังยังวาปนารัมปตันสมิงสมัยเย พันโต โห ติอาวิเก โต โอ ติเยวา สมัยเยอันเยติอันติปันเต จันสมโม ปานา ดิโน ธรรมาอิเม ธัมมังกุศลมปัญจังกันตารุ ทังกันตัวเวทนากันตัว สัญญากันตัวสังขารังกันตัววิญญาณังกัน ตันตังกันตัมโม รวมปังกันตัวยะ กินที่รวมปังอติตานากันตปัจจุปันนาอันตันตังวาปะหินทาวะโอ รังริกังวาสุขุมังวา วาปะเนตังวายันตัวเรวาสันติเกวะสเตกันตังอภิสันโย อิตาวะ อภิสังเอเตตวะ อายะโวจันติโร ปังกันตัวสังฆโห สัง สังฆอิเตนะสังฆอิกังสังฆอิเตนะสังฆอิตังสังฆอิเตนะสังฆอิตังสังฆอิเตนะสังฆอิตังสัม โอ เวียมปโย จโย อธิปติปัง นันตระปัญจโยสมนันตระปัญจโยสาสันตปัญจโย อัญญมัญญปัญจโยเนียนจยปัญจโย อุปนิจยปัญจโยปุเร ชันตัมปจโยปัจจันตันตปัญจโยอาเสวนปัญจโยกัมมปัญ วิปังกปัญจโยอาหารปัญ อินทรียปัญจโย ชานะปัญจโยจโยสัมปโยตปัญจโย เวียนปโยตปัญจโย อันทิปัญจโยนะทิปัญจโยวิคตปัญจโย อวิคตปัญจโย
ในลำดับต่อไปนะครับผมจะได้ใคร่ขอเรียนเชิญนะครับตัวแทนท่านเจ้าภาพนะครับชุดละสองท่านนะครับรวมทั้งหมดแปดท่านด้วยกันนะครับชุดที่หนึ่งนะครับขอเรียนเชิญนะครับตัวแทนจากคณะเจ้าภาพนะครับจากคุณนิ่มนวลถนอมบุญคุณสุภวิทย์ศิลาหลักคุณพานุเทพ คุณจันตภพคุณชัชนาศรี แรงนะครับสองท่านนะครับในชุดที่สองจะได้ใครขอเรียนเชิญตัวแทนจากท่านเจ้าภาพจำนวนสองท่านนะครับจากคณะเจ้าภาพของคุณอรุณีชนสลานนท์คุณเตตะเอเจตะนะครับกำนันรังสรรค์อินทโชติคุณเรนูรัตนสมบูรณ์นะครับในชุดที่สามนะครับขอเรียนเชิญตัวแทนของคุณสัจจาคุณวิริยะ คุณปัทมาพรอุทัยชลานนท์นะครับ และในชุดที่สี่นะครับขอเรียนเชิญตัวแทนของท่านเจ้าภาพคณะของคุณสมหมายคุณนันทวัฒน์เพ็งอินคุณจีดาภาเติ้งนะครับคุณพิญญาพัฒน์ชมพูแสงคุณ รัชาดา ฟักสีม่วงนะครับคุณกมลวรรณวัฒนพิมลครับขอเรียนเชิญครับตัวแทนของท่านเจ้าภาพดังมีรายนามที่อ่านไปนะครับ
ได้ครับสองขั้นก็ได้ วางพร้อมกันสองขั้นก็ได้ครับหนึ่งไตรอ่ะ
ครับทอดขวางทางยาวนะฮะ วางทับบนภูสายโยงทางยาวนะครับ ครับผม เสร็จแล้วเชิญท่านที่เก้าอี้รับรองด้านล่างนะครับนะฮะวางไปเลยครับ สักครู่นะฮะ ลงด้านนี้ครับลงด้านลงด้านนี้ครับ เชิญครับ นิมนต์ครับ
อนิจจาวันตสังขาราอุปานทวยธรรมิโน โอมปัญจิตวานิโร ชันติเตสังวุปัสสโม สุโข
คณะละสองท่านนะครับเพื่อจะได้ขึ้นมาถวายเครื่องไทยธรรมนะครับ ชุดที่หนึ่งนะครับขอเรียนเชิญตัวแทนจาก ท่านเจ้าภาพนะครับคุณภาวดี เด่นอัจฉริยศักดิ์นะครับชุดที่สองขอเรียนเชิญคณะเจ้าภาพจากคุณธรรมสอนคุณจุฑาทิพย์ จันทร สุริยกุลนะครับในชุดที่สามนะครับขอเรียนเชิญตัวแทนจากท่านเจ้าภาพนะครับคุณวัลลภสายโยธาคุณพรหมจิต เชียงหลิวนะครับและชุดที่สี่นะครับขอเรียนเชิญตัวแทนจากคณะเจ้าภาพนะครับทีมงานติ๊กต็อกทานอสคุณอมรทิพย์โตถาวรคุณ ณัฐพัฒน์ รัตนประเสริฐและคุณธนเมธ วุฒิโชควรพัฒน์นะครับขอเรียนเชิญนะครับตัวแทนเจ้าภาพละสองท่านครับขอเรียนเชิญครับขึ้นมา ถวาย นะครับ เครื่องไทยธรรมครับ
ขาดอีกคนหนึ่งฮะ ขาดอีกคนหนึ่ง เชิญเลยฮะเชิญ
ครับเสร็จแล้วเชิญด้านล่างนะครับ และในชุดสุดท้ายนี้นะครับ ขอเรียนเชิญตัวแทน นะครับทั้งสี่ท่านนะครับ จาก มูลนิธิสว่างเที่ยงธรรมธรรมสถานนะครับหนึ่งเจียเสียงตัว นะครับท่านที่หนึ่งขอเรียนเชิญท่านประธานมูลนิธินะครับท่านบำรุงล้อเจริญวัฒนชัย นะครับท่านที่สองขอเรียนเชิญท่านชูชาติเจรุวันนะครับท่านที่สามขอเรียนเชิญท่านเจษฎา จันจีระโกวิทนะครับและตัวแทนจาก มูลนิธิสว่างเที่ยงธรรมธรรมสถานอีกหนึ่งท่านนะครับ ท่านประธานขึ้นไหมฮะ สองท่านก็ได้ครับจากเม่งเจีย เชิญครับอีกสองท่านนะฮะ ถ้าคุกเข่าไม่สะดวกก็ยืนนะฮะไม่เป็นไร ครับในนามของมูลนิธิสว่างพรกุศลต้องกราบขอบพระคุณและขออนุโมทนาบุญนะครับกับคณะเจ้าภาพทุกๆคณะนะครับ ในลำดับต่อไปขอเรียนเชิญทุกท่านตั้งใจกรวดน้ำรับพรจากพระคุณเจ้าครับ
ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาครัง เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกปติ อิจฉิตังปัตถิตังตุมหังคิปะเมวะสมิจจตุสัพเพปุเรนตุสังกปา จันโทปนรโสยะถามณิโชติระโสยะถา สันตุกมันเตภวันวันตรายโย ตุงกีเก กายโยโกภวะอาภิ ธนันสิเรสเนจังวุธามปัจจัย สัตตโร ธรรม วาทันติอายุวันโนสุขัง ภะรังโส ยันติธรรมโม จะอายะ นิทันติโตเปตานะปุ ชา อุราราภรัญจะเป คูนะมโนปะเทนัง เอปุญญังปัสสุตังอนะปะกันเตภวะตุตามพมองก็รองรองคอนตุตามพระเทวตามตามพระพุทธานุภาเว นะสถานตามพระสังฆา นุ ภา เว นะสัทธาโส ที ภ วันตุเต
ครับในลำดับต่อไปเรียนเชิญทุกท่านได้ตั้งใจกรวดน้ำพร้อมกันอีกครั้งนะครับตั้งนะโมพร้อมกันสามจบครับ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ อิทังเมยาตินัง โหตุ สุขิตา ยาตโย โหนตุ ข้าพเจ้า ตั้งจิต อุทิศผล บุญกุศลนี้ แผ่ไป ให้ไพศาล ถึงบิดา มารดา ครูอาจารย์ ทั้งลูกหลาน ญาติมิตร สนิทกัน คนเคยร่วม ทำงานการทั้งหลาย มีส่วนได้ ในกุศล ผลของฉัน ทั้งเจ้ากรรม นายเวร และเทวัน ขอให้ท่าน ได้กุศล ผลนี้เทิน และข้าพเจ้าทั้งหลาย ขออุทิศส่วนบุญส่วนกุศล ที่ข้าพเจ้า ได้กระทำแล้ว ในวันนี้ อุทิศให้แด่ ดวงวิญญาณไร้ญาติ ทุกทุกดวง ขอให้ท่าน จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด นิพพานนปัจจโย โหตุ ในลำดับสุดท้ายนี้ขอเรียนเชิญทุกท่านได้ตั้งใจ กราบพระลาพระอีกครั้งนะครับภวันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภควตาธัมโม ธัมมังนะมัสสามิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ
สิทธิกิจจังสิทธิกัมมังสิทธิลาโภเจโยนิจังก็ขอให้ท่านทั้งหลาย
ครับ
จงมีความสุขในที่ทุกสถานในการทุกเมื่อเทอญ
สา ธุ ครับในการสวดอภิธรรมนะครับในค่ำคืนของวันที่ ยี่สิบหก มีนาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับในงานมหากุศลเก็บศพไร้ญาติของทางมูลที่สว่างพรกุศลในค่ำคืนนี้นะครับก็เสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับในนามของ คณะกรรมการมูลที่สว่างพรกุศลต้องกราบขออนุโมทนาบุญนะครับกับคณะเจ้าภาพทุกๆคณะนะครับและทุกๆท่านนะครับที่ได้มาร่วมกัน ในการฟังพระสวดอภิธรรมในค่ำคืนนี้